มาเลยครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ใครหารถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง Luxury หรูหรามีระดับไม่ต้องใหญ่มากพอดิบพอดีนั่งสบายจอดที่ไหนก็หรูหราครับ กับ Toyota Estima สองจุดสี่ ปี สองพันสิบสอง เหมาะสำหรับครอบครัวทุกเพศทุกวัยเลยทีเดียวครับ คันนี้เปิดเงินสดใครเร็วใครได้ใครมาก่อนได้ก่อนกับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รีบด่วนๆเลยรถสวยจัดมากๆ สีขาวสวยใส แม็กสีดำ ภายในเบาะสวยกริบนะฮะ Entertainment ครบครันหน้าจอ Android มีให้ครับ โอ้โห สนุกสนานกันทั้งครอบครัว รถ Toyota เครื่องเขาดีอยู่แล้วประหยัดน้ำมันสุดๆ ความแรงมีให้กับ สองจุดสี่ คันนี้ ซันรูฟสบายตา นั่งหรูหราแน่นอน คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ออกรถฟรีดาวน์กันไปเลย ใครเครดิตอย่างไรไหวก็มาครับ รถจอดอยู่ทุ่งกระแบนสมุทรสาครจัดส่งรถได้ทั่วประเทศ เฮียนบการันตีคัดสรรรถมาให้แล้ว ใครชอบแนวนี้ใครชอบ rare item คันนี้ ต้องบอกว่าตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าเพื่อนๆ วันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อได้รีบจบเลย ใครช้าอดครับ ก่อนอื่นโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ก่อนนะครับ